มาคอยรู้ลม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 เนี่ยท่านก็จะเห็นว่าเออเอาอยู่ที่ลมแท้ๆมันก็ยังไม่อยู่อยู่มันก็เพลินไปอดีตบ้างอนาคตบ้างและทุกอย่างในการเพลินน่ะเขาเรียกว่าการ รู้ลมเนี่ยเขาเรียกว่าเกิด นะก่อนที่มันจะไปรู้อดีตเนี่ยมันดับลงก่อนตัวรู้เนี่ย นะมันมันดับจากลมปุ๊บเนี่ย แล้วมันค่อยไปรู้เนี่ยสิ่งเหล่านี้เราต้องมีสติพอสมควรจึงจะเห็นการเกิดดับแบบนี้นะแล้วนัยยะหนึ่งท่านก็จะเห็นสภาวะที่ไม่ยึดทั้งรูปทั้งนาม นะนี่ ตอนนี้รู้ลม ดับลง นะไม่รู้นามธรรม รู้เรื่องราวของอดีตก็เพลินไป รู้สึกตัวทั่วพร้อมก็ดับลงแล้วค่อยมารู้ลม เนี่ยคอยละนันทิแล้วความเพลินมันเลยเป็นทั้งสมถะวิปัสสนา แล้วสิ่งเหล่านี้คอยละนันทิแล้วความเพลินเหล่านี้ นะ ท่านก็จะเห็นบางคนก็จะอยู่ระหว่างกลางเลยตัวรู้จะอยู่ระหว่างกลางเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ย จะเป็นอย่างเงี้ย ไอ้ตัวรู้ตัวเนี้ยมันมีสติเต็มพร้อมแล้วมันก็จะเห็นลมอยู่ นะเห็นนามธรรมอยู่ ที่มันเกิดดับเกิดดับเนี่ยเป็นผู้เห็นธรรมในธรรมอยู่ มันก็อยู่เฉยๆนะไม่มีที่ตั้งของวิญญาณแล้วนะถ้าจะอุปมา ตาม พระบัญญัติแล้วเขาก็เรียกสภาวะนะที่ตั้งวิญญาณไม่มีภพก็ไม่มีการเกิดต่อไปก็ไม่มี เขาเข้าสู่ความเป็นอรหันต์ได้ในปัจจุบันสมมุติชื่อเขาสภาวะธรรมนั้นนะ